ทูเคิลจวกกัลลาเกอร์ ผิดพลาดมากหลังโดนใบแดง โธมัส ทูเคิลผู้จัดการทีมเชลซี ออกโรงเตือนคอเนอร์ กัลลาเกอร์มิดฟิลด์ของทีมที่ทำฟาวล์จนโดนใบเหลืองที่สองภายใน เจ็ด นาที และโดนไล่ออกจากสนาม ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุด ที่เชลซีเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ สองต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยทูเคิลตำหนิกัลลาเกอร์ว่า สิ่งที่เขาทำเป็นการกระทำที่ผิดพลาดอย่างมาก และอาจทำให้ทีมเกือบจะแพ้ มันเป็นการตัดสินใจที่แย่มากของกัลลาเกอร์ จากเหตุการณ์นั้นทำให้เราเสียเปรียบ คุณไม่ควรเสียบสกัดครั้งที่สอง และเขาต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เขาทำ แน่นอนว่าเขารู้ว่ามันเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่